สวีทแพ็คคู่ ณเดชน์ ญาญ่า แท็กทีมหมากคิม ยกแก๊งเที่ยวรับลมหนาว กินหมูกระทะบนดอย ทริปนี้สาดความหวานใส่กันไม่มีใครยอมใคร หวานแบบแพ็คคู่เลยทีเดียวสำหรับสองคู่รักดาราอย่างณเดชน์ คูกิมิยะ กับญาญ่า อุรัสยา และหมาก ปริญ กับคิมเบอร์ลี่ ที่ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เพิ่งยกแก๊งกันไปเที่ยวแบบดับเบิลเดทกันอีกแล้ว โดยครั้งนี้ได้ยกแก๊งขึ้นเหนือ พากันขึ้นดอยออกทริปกันไปท้าลมหนาว พร้อมทั้งมีรูปสวยๆออกมาให้แฟนคลับได้ชมเพียบ